ดีนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้ก็ครูแฟร์นะคะ ก็มาสอนในเรื่องของทักษะภาษาต่อนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ นั่นก็คือบทที่สาม ซึ่งการที่ขึ้นบทใหม่เนี่ยทุกคนจะต้องไปอ่านเรื่องมาก่อนนะคะ ซึ่งบทที่สามนี้ก็คือเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมาทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษามีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ แต่วันนี้เราจะมาร่วมกันทำข้อหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะครูแฟร์อ่านมาแล้วนะคะ โดยในตัวละครเนี่ยตัวละครหลักๆมันก็จะมีอมีอ้วนแล้วก็มีติ๋ม แต่เขาจะไปที่ไหนอะไรยังไงนั้น เด็กๆต้องไปอ่านเอาเองนะคะ เพื่อจะได้มาตอบคำถามได้เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำข้อหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำข้อหนึ่งก่อน แล้วที่เหลือเด็กๆจะต้องไปทำเองนะ ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าอ อ้วนและติ๋มไปเที่ยวที่ไหน และสถานที่นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ดูนะคะ ข้อนี้เขามีสองคำถาม คำถามที่หนึ่ง เขาถามว่าเด็กสามคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหน คำถามที่สองคือแล้วสถานที่ที่เด็กคนนั้นไปอ่ะ ที่เด็กทั้งสามไปอ่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่ะ เรามาช่วยกันทำเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะทำที่จะตอบลงไปนั้น ครูแฟร์ขอให้เด็กๆนะ ขีดเส้นคู่ขึ้นมาให้ครูแฟร์หน่อย เพราะว่าป สี่ วิชาของครูให้เขียนครึ่งบรรทัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นคู่ให้หน่อย อ่า มาร่วมมาช่วยกันตอบเลยนะ ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ครูแฟร์อ่านมาแล้ว เขาไปเที่ยวที่แปลงเกษตร พืชผักพื้นบ้านแล้วมันมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ มันก็มีพืช มีผักสมุนไพร มีผักสมุนไพรต่างๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูแฟร์ขีดเส้นคู่แล้วตรงนี้ เวลาเขียนก็ต้องเขียนเต็มเส้นนะคะ ใครเขียนไม่เต็มครูแฟร์มาตรวจ ครูแฟร์ขออนุญาตลบนะ เราตกลงกันแล้วนะคะ อ่า ต่อไปข้อสองถึงข้อสี่ จะต้องไปทำ ทำด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อ ตัวอย่างข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเขาถามว่าให้บอกชื่ออาหารที่มีผักหลายชนิดเป็นส่วนประกอบ และบอกชื่อที่ใช้ประกอบอาหารด้วย อ่า เขาบอกให้บอกชื่ออาหาร เพราะฉะนั้นต้องคิดอาหารขึ้นมาก่อนหนึ่งชนิด โดยอาหารนั้นนะคะจะต้องมีผักหลายชนิด ต้องมีผักหลายชนิดอยู่ในอาหารนั้น ครูแฟร์จะยกตัวอย่างแกงเลียง เด็กๆรู้จักแกงเลียงไหมคะ โรงอาหารที่โรงเรียนเราก็มีเคยทำนะคะ ซึ่งมันจะมีผักหลายชนิดเลยมากมาย อ่าเรามาดูก่อนชนิดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างนะ ก็มีฟักทอง มีบวบ ถ้าใครไม่อยากเอาแกงเลียงก็เอาแกงอื่นก็ได้นะ ที่มันมีผักเยอะๆที่เด็กๆคิดว่าแกงนั้นมีผักหลายชนิดมากมาย อาจจะเป็นผัดผักก็ได้ใช่ไหมคะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแฟร์ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อ่านเรื่อง อ่านภาษาพาทีเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น แล้วมาตอบคำถามในทักษะภาษาจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ แต่เราได้ช่วยกันทำแล้วข้อหนึ่งกับข้อห้าที่เหลือเป็นหน้าที่ของเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ